สวัสดีค่ะ วันศุกร์ค่ะ ศุกร์จริงๆค่ะ ศุกร์จริงๆ ฝนตก ทั้งวันค่ะ วันนี้ศุกร์จริงศุกร์จังค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย กับบรรยากาศหนาวๆ ฝนตกตก ท้องฟ้ามืดครึ้ม มาด้วยสายฝนอันเย็น เยือกหนาวค่ะ โอ้ย หนาวหนาว น้องณลินไปเรียนแล้ว ฝนตกทั้งวันค่ะพี่น้องค่ะ มามาตกทั้งวันเลยวันนี้มาเล่นน้ำฝนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เล่นน้ำฝนเบิ่งน้ำฝนกับบรรยากาศหนาวๆเนาะค่ะเนาะอืมณลินเลิกเรียนมาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เลิกเรียนมาแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
Stop.
Baby, he want go back to case อันนี้ Ah. Ah.
Oh, he's getting grouchy.
Mm-hmm. Let it go back.
Don't get your hand stuck. I don't know why there's glitter in this.
A glitter crayon? That's pretty cool.
It's magic. I'm gonna turn you into a frog. Turn you into a frog.
Ribbit, ribbit.
<laughs>
You hear that, people? U P S come. Go check the door, honey. Go check the front door, honey. What's that coming? Let's go checking. Let's go checking.
Oh my gosh, what is it?
What do you see, darling?
Uh, I remember.
Open the door. Go checking. Open that door. Open that door.
It's raining.
Unlock first. Unlock.
Rain. I don't want to get wet.
Yes. Ta-da! That's Daddy new toy. It's Daddy new toy, dear. Daddy new toy.
Dad, what is this?
It's Daddy new toy.
Lay down for a sandwich.
What's the sanding machine?
ปิดประตู Daddy. Lock too.
Thank you, Apple.
Good job.
Good job. No, lock it.
Like this? It's locked.
Thank you.
Dad, what? Why is it so wet?
It's just a little bit on top.
นี่คืออาหารเย็นของพ่อบ้านเนาะค่ะเนาะ กุ้งทอดเกลือ พริกไทยดำ กุ้งทอดเกลือพริกไทยดำเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกุ้งสลัดมื้อนี้อ่าพ่อบ้านอยากกินกุ้งสลัดเนาะค่ะเนาะ อยากกินกุ้งสลัดผักค่ะมื้อนี้ปางก็เลยจัดให้ค่ะ ปางก็เลยจัดให้ตามคำขอ จัดให้ตามคำขอคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นจะออเดอร์เนาะแต่ละมื้อแต่ละเย็น แต่ละวันน้องณลินออเดอร์พิซซ่ามื้อนี้ นางว่าอยากกินมินิพิซซ่านางว่า ปางก็เลยจัดพิซซ่าให้ ส่วนพ่อบ้านออเดอร์กุ้งสลัดแลงนี่ ง่ายๆสไตล์แม่บ้านคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะ อาหารจานเดียวไม่จำเป็นต้องอาหารเต็มโต๊ะก็อิ่มได้ค่ะพี่น้อง ไม่ต้องเต็มโต๊ะก็อิ่มได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ยแหละค่ะ อาหารจานเดียวง่ายๆ คือเก่า คือเก่าคือเก่า เนี่ยคือสลัดปางก็ได้ จัดใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็มาตักเสิร์ฟของเพิ่นเองค่ะเนี่ยคือถ้วยกุ้งสลัดพ่อณลินก็สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ปางก็จะปิดตาม ปิดเตาเลยค่ะมื้อนี้ปางก็จะปิดเตา รอให้อ่ากุ้งเย็นเดี๋ยวเพิ่นก็มาตักเสิร์ฟเองเนาะค่ะเนาะ อ่ากุ้งสลัดนี่ต้องให้โตกุ้งเย็นจักหน่อยเนาะค่ะจัง กินเนี่ยค่ะเรียบร้อยค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์แม่บ้านอืม คนนะน้องณลินก็ไปกลุ่ม เด็ดแต่ผักแม่บ้านเนี่ยนะคะพี่น้อง นางเครียดนั่นนะ นางเครียด อยากเก็บพริกนี่ค่ะพริกแดงหน่วยเดียวนี่ค่ะ นางอยากกินแจ่วปลาแดกข้าวเหนียวปางบ่ได้แช่ข้าวไว้ก็เลยบ่ได้ตำให้นางกิน นางเลยงอนบ่มากินพิซซ่านั่นมื้อนี้นางน่ะนางว่านางเปลี่ยนนางว่าอยากกินอ่าข้าวเหนียว ตำแจ่วปลาแดกนางว่าโอ้ยปางก็กลุ้มใจลูกมากหลายข้าวเหนียวแจ่วปลาแดกนี่ ที่มันอ่าอีสานแท้อีสานคักอีสานแน่ยังว่าลูกสาวก็ได้โอ้ยมักแฮงข้าวเหนียวแจ่วปลาแดกพี่น้องค่ะ ค่ะ กุ้งสลัดของพ่อณลินก็เรียบร้อยแล้วของพ่อบ้านเรียบร้อยค่ะ รอแต่เอิ้นเพิ่นมากินอย่างเดียวค่ะพี่น้องง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แล่นเล่นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยล่ะค่ะชีวิตแม่บ้านเบิ่งเอาของเล่นค่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะ ลากไปแล้วค่ะพี่น้องลากไปแล้ว ไปแล้วเห็นบ่คะไปแล้วโอ้ยคักหลายคักหลายยังวะอันนี้บ่แม่นขนไปไสค่ะขนไปอ่าออฟฟิศของพ่อค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Do you know we can only go in one way? All right, can you put this in the ring?
โอเค
Wait, I stretched it out a little.
Get ready.
It's still not working. Mm. I'm trying to put a tube on.
You wanna put together?
Yeah, yeah, yeah. It does spins. I'm gonna have to take the carrier out. Why does he love his cage? What? Oh, he decides to go in there. Oh. I'm just gonna put a three treat, a treats in there. I don't know why Hammy likes everything. <laughs> Pellet mixes. Can you just want Jimmy? Oh, he's the king of the hamsters. Oh, he's going. I thought I was gonna go through that. Did he just eat his poop? Ah, he put his poopy in there! Stop! Stop. Must be climbing the trees in the wild. You mustn't be climbing the trees.
มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจแม่บ้านตลอดมาเนาะค่ะเนาะปางก็ขอฝากคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยเนาะค่ะเนาะ
Oh.
บายบายณลินบายบายก่อนลูกอันนี้
Bye.